สวัสดีค่ะนีน่าทาโรต์ไพ่ยิปซีตรีภพนะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายนะคะ ในหัวข้อเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ กรรมเก่าในอดีตชาติของคุณนะคะ ส่งผลให้คุณต้องพบเจอกับอะไรนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งเป็นคำทำนายของชาวราศีเมษนะคะ เมษผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมก็สามารถจะเข้ามารับฟังคอนเทนต์นี้ได้นะคะ แล้วก็ นีน่าต้องบอกก่อนว่าทำนายแบบภาพองค์รวมนะ ไม่เจาะจงเรื่องของใคร เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสติกันด้วยนะคะ ฟังเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตก็พอเนาะ คือในการดูในรอบนี้ก็คือน่าจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม part ด้วยกัน part ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการดูเกี่ยวกับเรื่องของกรรมในอดีตชาติ ว่าเราเคยเกิดเป็นใครในสมัยของใคร แล้วก็มีเจ้ากรรมนายเวรเป็นใคร แล้วเขามาเกิดหรือยังเนาะ เราจะดูกันแบบละเอียดเลยนะ รอบนี้นะ แล้วก็ใน part ที่สองเนี่ยก็จะเป็น การดูว่า ชาตินู้นน่ะมาจนถึงชาตินี้อ่ะ นะคะ จนแบบส่งผลให้คุณพบกับอะไรในปี หกแปด นะคะ แล้วก็ใน part ที่สามจะเป็นการขอขมาเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ขอขมาว่าแบบต้องขออะไรยังไงทำแบบไหนเนี่ยจะแนะนำให้เหมือนการเข้าคอร์สของลูกศิษย์เลยนะคะ เพราะลูกศิษย์ของนายเองเขาจะเข้าคอร์สแบบนี้เหมือนกันเนาะ อ่ะเรามาดูกันนะคะ ใน part ที่หนึ่งกันนะคะ อดีตชาติของคุณนะคะ เป็นใครยังไงนะคะ สิบใบแรกของคุณนะ เป็นเก้าไม้เท้านะคะ สี่ถ้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้คือ justice นะคะ อันนี้คือเจ็ดไม้เท้านะคะ สองเหรียญนะคะ อ่า เดี๋ยวนะ คิงถือไม้เท้านะคะ ไพ่เดสนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ หกเหรียญ สุดท้ายนะคะ คือ เจ็ดถ้วยนะคะ พลังงานนะคะ บอกว่าคุณน่ะเคยเกิดในสมัยของพระนเรศวรมหาราช นะคะ เคยเกิดในสมัยของพระนเรศวรมหาราช แล้วก็คุณเป็นผู้หญิงอายุประมาณยี่สิบ อายุประมาณยี่สิบนะ คุณมีพ่อมีแม่ พ่อของคุณน่ะเขาเป็นข้าราชการทำนะคะ ทำงานในระบบข้าราชการนะคะ ในหน่วยงานนะคะ เป็นระดับ แบบ เจ้านาย เรียกได้ว่ามียศตำแหน่งสูงแหละนะคะ เป็นระดับเจ้านาย แล้วก็ ทำงานที่ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการตัดสินคดีความ นะคะ ตัดสินคดีความนะคะ ให้ความยุติธรรมกับชาวบ้านประมาณนี้นะคะ แต่มันก็มีวิบากกรรมเกิดขึ้นนะ การที่ ได้เป็นลูก เป็นลูกของท่านเนี่ย ถามว่ามันดีไหม มันดี แต่มันก็ติดตรงที่ว่ามีวิบากกรรมร่วมกับคุณพ่อของตัวเอง มีวิบากกรรมยังไง ภาพที่น่าเห็นอะก็คือ คือพยายามมองเข้าไปลึกๆ พ่อของคุณนะเขาเป็นคนที่มียศมีตำแหน่ง แต่เขาเป็นคนที่แบบมี มีประชาชนเข้าหาเยอะ มาแบบ ให้ผิดเป็นถูก อ่านะคะ เปลี่ยนผิดเป็นถูก เปลี่ยนผิดเป็นถูกนะ ฟังดีๆนะ ก็คือติดสินบน นะคะ มีการติดสินบนเกิดขึ้น รับของกำนัน รับของขวัญจากชาวบ้านนะคะ ใครอยากได้อะไร นะคะ อยากได้แบบไหน สามารถพลิกได้ พลิกให้ร้ายกลายเป็นดีได้ แล้วพ่อคุณก็รับ รับของขวัญ รับของกำนัน รับสินบนทุกอย่างเลย ด้วยความที่คุณเป็นลูกนะ คุณเป็นลูกคุณก็จะรู้สึกว่า จริงๆคุณก็ไม่ได้เห็นด้วย คุณเป็นคนที่มีคำสัญญา มี มีคำสัญญา มีคำมั่นสัญญาเอาไว้ว่าแบบ เอ่อ จะรักชาติ รักแผ่นดิน รักประเทศชาติ นะคะ ใครให้สินบนอะไรคุณมา แบบอุ้ยเป็นลูกท่านอะไรเงี้ย เป็นลูกเจ้าพระยา เป็นลูกน้ำพระยาอะไรประมาณนี้ คือน่ารู้สึกว่ามันจะออกอารมณ์ประมาณนั้นแหละ นะคะ ใครให้สินบนอะไรมาก็คือเหมือนแบบไม่รับ ไม่รับ อ่า ไม่รับ แล้วก็เหนื่อย เหนื่อยกับความเป็นลูก ลูกสาวเขา เป็นลูกสาวท่าน เหนื่อยมาก คุณเวลาที่คุณรับรู้ว่าพ่อคุณนะ เอ่อ มีการรับสินบน คุณก็จะพยายามแบบไปเก็บหลักฐานเอาไว้ เพื่อไม่ให้คนอื่นเขามาเห็น เพื่อไม่ให้พ่อเนี่ย เอ่อ เหมือนกับแบบ ไม่อยากให้คนอื่นมารู้ว่าพ่อเรากระทำความผิดนะ อะไรประมาณนี้ คุณก็จะไปพยายามเก็บหลักฐาน คนที่พยายามมามาติดสินบน คุณจะพยายามแล้วพยายามเล่า คุณจะพยายามหยุดทุกคน หยุดแม้กระทั่งคำว่าบริวาร หรือหยุดคนที่พยายามเข้ามาหาพ่อคุณ หยุด ไม่รับ แต่มันก็เหมือนห้ามไม่ได้ ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ อืม คุณพยายาม บางทีอะ เอ่อ ถึงขั้นที่แบบมีทะเลาะ มีทะเลาะ มีปากเสียงกันกับพ่อ เพราะความไม่เห็นด้วยกับพ่อนะ ส่วนคุณแม่ของคุณเขาเป็นคนที่รักในความยุติธรรมมาก เขาก็ไม่เห็นด้วย แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรพ่อของคุณได้ พ่อของคุณมีบารมีเยอะเกินไป <laughs> คือน่า น่ารู้สึกว่าบารมีเยอะเกินไปนะคะ แล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้ คุณก็พยายามหาทุกวิถีทาง หากลยุทธ์ทุกวิถีทางละมาเพื่อช่วยพ่อตัวเองนะคะ ไม่อยากให้พ่อถูกจับได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่เวลาที่มีชาวบ้านเดือดร้อนอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็จะช่วย คุณจะเป็นคนที่ชอบแบบช่วยเหลือคนที่ลำบาก คนที่เดือดร้อน คนที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือว่า เอ่อ ขอทานอะไรประมาณเนี้ย ใช้คำว่าขอทานได้เลยนะ ใครที่ลำบากเรื่องเงินเรื่องทองอะไรคือแบบคุณหยิบยื่นให้ ให้ทุกๆคน นะคะ คุณเป็นคนที่สวย สง่า งดงาม มีราศี ก็คือเอาง่ายๆผู้หญิงน่ะ ถ้าได้เกิดมาเป็น อยู่ในตระกูลของ ของที่แบบมียศมีตำแหน่งเนาะพ่อมีบารมีสูงอะไรเงี้ย ทุกคนเลยผู้หญิงจะแบบสวยคือถ้าคุณเคยดูละครแบบย้อนยุคอะละครโบราณอะนะ แบบพีเรียดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคุณจะรู้ว่าโอ้โหลูกเจ้าพระนางพญาอะไรเงี้ยโอ้โหจะสวยมีมีบริวารมีอะไรนะมีพี่เลี้ยงใช่ไหม มีพี่เลี้ยงคอยติดตามมีบริวารคอยติดตามอะไรแบบนี้ใช่ไหมคุณเป็นแบบนั้นเลยแล้วคุณก็เป็นคนที่แต่งตัวสวยมาก หุ่นนี่สวยมากเลยนะ ขาวงดงามมีสง่าโอ้โหแบบ ตัวแบบเขาเรียกว่านะแบบยืดอกอกผายไหล่ผึ่งคือแบบสวยสวยมากนะคะ แต่แค่รู้สึกว่าเกิดมาแล้วมันเหนื่อยตรงที่ว่า พ่อทำผิด แล้วเราก็ไม่เห็นด้วยก็แค่ก็แค่นั้นแหละนะคะ แล้วคุณก็พยายามที่จะหยุดยั้งหยุดยั้งแล้วก็มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้น เอ่อหรือบางทีคุณทำถึงขั้นที่แบบว่า มีครอบครัวหนึ่งที่ยากจนมาก และเขาก็ลำบากมากเขาก็ไม่รู้จะไปพึ่งใคร เขาก็พยายามที่จะแบบเข้าหาพ่อคุณ นะคะด้วยการแบบ ขอความช่วยเหลือพ่อคุณนะนะ อ่า แต่คุณก็ เหมือนคุณไปยับยั้งทันว่าแบบไม่ต้องเข้าหาพ่อเรานะอะไรประมาณเนี้ย มีอะไรก็คือบอกเราเราช่วยได้อะไรประมาณนี้คุณก็ช่วยเออคือคือน่าเห็นแบบเห็นเป็นภาพที่แบบโอ้โหคุณมีน้ำใจมาก ในในตอนนั้นนะคะ แล้วก็ สิ่งที่คุณเผชิญอยู่ณตอนนั้นและสิ่งที่คุณพยายามแก้ไขสุดท้ายแล้วอ่ะ เรื่องมันก็เหมือนกับ ถึงหูท่านนะนะถึงหูท่านเอ่อองค์พ่อนเรศนะคะถึงหูท่าน ความไปถึงท่านแล้วท่านก็จับได้ ว่าทำผิดต่อแผ่นดิน นะคะรับของขวัญรับสินบนอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้ามัน ถ้ามันเป็นยุคสมัยนั้นคือน่ามองว่าโหเขาริบราชบาทเลยนะ ริบก็คือริบทรัพย์สินทุกบาททุกสตางค์เข้ากรมพระคลังเลยแหละนะคะแบบบ้านไม่มีให้อยู่เลยนะแบบริบยศถาบรรดาศักดิ์คือแบบริบหมดเลยไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่บ่าวบริวารก็คือจะไม่มีเลยไม่เหลืออะไรเลย อืม นะคะสิ่งที่คุณพยายามแก้ไขมาตลอดเวลา มันเหมือนศูนย์เปล่าเพราะสุดท้ายแล้วก็โดนนะคะก็คือโดนหมายถึงว่าพ่อคุณก็ต้อง ก็ต้องโดนอะไรประมาณนี้รับโทษนะคะแต่ คุณก็พยายามช่วยพ่อของคุณนะพ่อคุณเขาก็แบบไม่ได้ฟังเพราะด้วยความที่ เขาคิดว่าเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นใหญ่ในครอบครัวลูกทุกคนหรือลูกเมียคือต้องฟังเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่เขาก็จะไม่แบบไม่ฟังลูกฟังเมียอะไรเงี้ยต่อให้ลูกเมียทัดทานอะไรเงี้ยคือเขาเขาไม่ฟังคือน่ามองว่าคุณมีกรรมวิบากกรรมกับพ่อของคุณพ่อของคุณนะเขาอายุประมาณแค่สี่สิบห้าปีคุณอายุประมาณแค่ยี่สิบปีแต่คุณจะเอาอะไรไปสู้พ่อได้ถูกไหมคุณได้เพียงแค่การช่วยเหลือในทางอ้อมอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือสิ่งที่ ที่มันเป็นอยู่ ถ้าถามถึงในเรื่องของความรัก ความรักคือน่ามองว่า แต่งงานอยู่กินด้วยกัน มีชีวิตมีครอบครัว มีลูก มีสามี คือเป็นปกติ แต่ที่มันเป็นวิบากกรรมของคุณคือพ่อ พ่อทำก่อกรรมเอาไว้ แล้วมันก็ทำให้เราติดกรรมไปเรื่องที่ว่าเราต้องมาช่วยพ่อ ช่วยพ่อ แล้วก็กลายเป็นว่าจริงๆโทษพวกนี้คือ ถ้าไม่ประหารเจ็ดชั่วโคตรนะ ก็คือริบ ริบสมบัตินะคะ ริบสมบัติไปเลย อะไรประมาณนั้นนะคะ อืม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ใน part ที่สองว่าเขาเกิดหรือยัง เป็นใครยังไงนะคะ เรามาดูกันนะคะ ใน part ที่สองนะคะ ก็จะเป็น วิบากกรรมที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นนะคะ ของสมัยพ่อนเรศนะคะ ทำให้คุณต้องพบเจอกับอะไรนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อ่ะ พ่อของคุณเขากลับชาติมาเกิดแล้วนะ เป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายอายุประมาณ สี่สิบห้า ไม่เกิน ห้าสิบ ปีประมาณนี้ ซึ่งคุณอาจจะเคยเจอกับเขาแล้วก็ได้นะคะ ใน ในที่ผ่านมาหรือว่าอาจจะเร็วๆนี้ก็ได้ อาจจะกับแบบได้เจอกับเขานะคะ มันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องเจอกับเขาอย่างแน่นอนนะคะอ่ะหรืออาจจะเป็นคนในชีวิตของคุณก็ได้ อาจจะเป็นพ่อเป็นแม่ของเราในในชาติปัจจุบันก็ได้ เป็นพี่เป็นน้องก็ได้นะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ ใบแรกของคุณนะ เอ่อ judgment นะคะ อ่า แปดไม้เท้า คุณดูแล take care ครอบครัวคุณได้ดีมากนะคะ ในชาตินี้นะ คุณเอาใจใส่คนในครอบครัวคุณมากๆเลย เร็วๆนี้คุณจะมีโชคลาภเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะ อ่า ถ้าใครกำลัง หวัง หวังในเรื่องของคำว่าโชคลาภเงินก้อนใหญ่จากการเสี่ยงดวงหลักล้าน คุณจะมีโชคเร็วๆนี้ บางคนอาจจะได้รางวัลที่หนึ่ง หกล้านก็ได้ เพราะนี่น่าเห็นเป็นภาพหก เป็นเลขหก เป็นโชคลาภของคุณ เป็นเลขหก อ่า บางคนจะบอกว่า หกพัน หกหมื่น หกแสน หรือหกล้านก็ได้นะคะ เร็วๆนี้แหละจะมีโชคนะเมษนะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ อ่า เรามารอลุ้นเอานะ อ่า อันนี้คือเก้าไม้เท้านะคะ อืม อ่า เดี๋ยวนะ ห้าถ้วย สองถ้วยนะคะ หกดาบ ราชินีถือดาบนะคะ อ่า คิงถือถ้วยนะ พลังงานบอกว่าคุณน่ะรักครอบครัวมาก รักญาติพี่น้อง รักทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพ่อคุณแม่คุณหรือว่า เอ่อ พี่น้องบริวารของคุณในชีวิตของคุณนั่นแหละนะคะ ลูกหลานเนี่ยประมาณเนี้ย คือคุณรักคนในครอบครัวของคุณ รักญาติพี่น้อง แต่คุณก็ยังเหมือนแบบ มาชาตินี้ รู้สึกว่ายัง ยังมีความขุ่นเคืองใจกับพ่อนะ อ่า เหมือนไม่ค่อยลงรอยกับพ่อตัวเองเหมือนเดิม ซึ่งนี่นายก็ไม่รู้ว่าเป็นพ่อในอดีตชาติของคุณไหมนะคะ เออเป็นพ่ออดีตพ่ออดีตชาติของคุณไหมหรือว่าเป็นพ่อที่ในชาติปัจจุบันคือแบบ อาจจะไม่ไม่เขาอาจจะไม่ได้เกิดเป็นพ่อของคุณก็ได้ในชาตินี้นะคะในชาตินี้เขาอาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งในในชีวิตของคุณก็ได้นะคะเป็นลุงป้าน้าอาอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าว่ากันไปแต่ว่ามันก็เหมือน หนังเก่าอ่ะเหมือนหนังเก่ากลับมารีซ้ำใหม่หลายๆรอบเพียงแค่เปลี่ยนแค่ตัวละครเท่านั้นเองซึ่งถ้าในอดีตชาติคุณอาจจะแบบไม่ค่อย เอ่อไม่ใช่แบบไม่ไม่ได้บอกว่าไม่กินเส้นไม่ถูกกับพ่อนะแต่แต่แค่รู้สึกว่าเหนื่อยกับพ่อพอมาชาตินี้ก็ยังมีคำว่าเหนื่อยกับพ่อแล้วก็ยังไม่มีอะไรที่แบบเข้าใจกันกับพ่อเหมือนเดิม จะเป็นแบบนี้นะคะส่วนในเรื่องของชีวิตคู่ความรัก ถ้าถามว่า อยากมีคู่ไหมอยากมีแฟนไหมอยากแต่งงานไหมอยากมีนะแต่ว่า มันก็เปิดใจรับใช่ไหมเปิดใจรับแต่ แต่ทำไมรู้สึกว่า มันมีแล้วมันเหมือนไม่ค่อยได้อยู่อ่ะมันเหมือนไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันราวๆเหมือนกับว่าแฟนคุณจะต้องมีเหตุการณ์แบบต้องเดินทางตลอดไปตลอดถ้าใครที่แต่งงานแล้วอยู่กินด้วยกันเป็นสามีภรรยามีครอบครัวแล้วนะคะอาจจะมองว่าโอเคอยู่กินด้วยกันรักยืนยาวก็จริงแต่ว่าสามีจะไม่ค่อยได้อยู่กับคุณภรรยาจะไม่ค่อยได้อยู่กับคุณเหมือนแบบภรรยาคุณต้องแบบเหมือนต้องออกเดินทางตลอดไปต่างจังหวัดตลอดหรือบางคนจะบอกว่าอ๋อภรรยาทำงานที่แบบต้องเข้าเวรอะไรอย่างเงี้ยนะคะขึ้นเวรสามีอาจจะเป็นระบบข้าราชการทำงานแบบคือเข้าเวรเข้ายามอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะบางคนจะบอกแบบนั้นแล้วก็ สิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยคือน่ามองว่าบริวารของคุณน่ะ มันจะมีช่วงที่คุณเหนื่อยกับบริวารของคุณนะแต่ว่าคุณจะผ่านไปได้คุณจะผ่านเรื่องราวคำว่าบริวารของคุณไปได้แล้วบริวารของคุณเขาจะซื่อสัตย์กับคุณมากๆนะคะซื่อสัตย์กับคุณมากๆแล้วก็ใครที่เคยดื้อกับคุณเขาจะรับฟังคุณ ฟังคุณอีกอ่าฟังคุณ นะคะแล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องงาน เหตุการณ์ปัจจุบัน ของปีหกแปดเหตุการณ์ปัจจุบันนะช่วงนี้รู้สึกว่างานคุณเยอะมาก งานล้น งานงอกใครที่ทำงานระบบข้าราชการนะหรือเป็นพนักงานประจำนะคะเป็นพนักงานประจำบอกเลยว่าช่วงนี้งานกองเต็มโต๊ะเลยนะคุณจะต้องเคลียร์ทีละเรื่องทีละเรื่องทีละงานทีละงานของคุณนะเหนื่อยใช่ไหมคือน่ารู้สึกว่าเหนื่อยแต่ว่าคุณก็สู้ นะคะแต่ถ้าใครบอกว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะไม่ได้ทำระบบข้าราชการทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ในตอนนี้นะคะอาจจะหมายความว่างานเยอะมากขึ้นมีลูกค้าเยอะมากขึ้นงานมีความเติบโตมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะมีความก้าวหน้านะคะแล้วก็ สิ่งที่คุณตั้งใจตอนเนี้ย คุณอาจจะบอกตัวเองว่าอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งที่จำนวนแบบเยอะๆเยอะมากมันไม่ใช่แค่หลักพันแต่ว่าอาจจะแบบบางคนมองเป็นหลักแสนหลักล้านประมาณเนี้ยอยากได้มาสักก้อนหนึ่งเพื่อเอามาหมุนหมุนใช้จ่ายในครอบครัวคุณจะได้จริงๆคุณจะได้จริงๆทีน่าเองก็ไม่รู้ว่ามันได้มาจากทางไหนยังไงแต่ว่ามันจะได้มาหรืออาจจะหมายถึงว่ามีคนเอาโชคลาภมาให้กับคุณคนคนนั้นจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณหรืออายุน้อยกว่าคุณก็ได้หรือจะเป็นเพื่อนคุณของคุณก็ได้นะคะอืมแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ชีวิตของคุณที่ผ่านมา คำว่าที่ผ่านมาบางคนจะบอกว่า เอ่อสักหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบางคนอาจจะบอกว่า ห้าหก เดือนก่อนที่ผ่านมาชีวิตค่อนข้างแบบโหวุ่นวายมาก ไม่มีความสุขเลยคือแบบ อีลุงตุงนางไม่หมดเลย นะคะโอ้โหมีแต่คนดื้อกับคุณอย่างนู้นอย่างนี้คือแบบบริวารก็ไม่ค่อยจะเชื่อฟังนู่นนี่นั่นแต่พอมาปัจจุบันจะดีขึ้น ใครหลายๆคนที่เคยแบบ เป็นปฏิปักษ์หรือแบบเคยดื้อกับคุณนะเขาก็จะแบบกลับมาฟังคุณมากขึ้นนะคะอาจจะเป็นเพราะผลที่คุณแบบได้ ขอขมาขอขมาด้วยแหละนะคะในส่วนหนึ่งนะคะส่วนในเรื่องของ คุณพ่อเนาะมันก็ยังไม่จบนะใครที่มีปัญหาอะไรที่ไม่ค่อยเข้าใจกับคุณพ่อมันก็ยังคงมีปัญหาอยู่เช่นเดิมนะคะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความคิดในใจของคุณในตอนเนี้ยคือน่ามองว่าคุณค่อนข้างเก่งมาก คุณไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือเป็นหญิงในที่นี้ก็ตามคุณจะมีความแกร่งแล้วคุณก็จะบอกตัวเองว่าฉันน่ะสู้ สู้แบบ สุดเต็มพลังของคุณเต็มเหนี่ยวของคุณสุดความสามารถของคุณสู้แบบสุดชีวิตของคุณสิ่งที่คุณสู้ไอ้น่ามองว่ามันไม่ได้สูญเปล่าคุณจะได้รับพลังงานดีกลับคืนมามีเขาเรียกว่านะมีผลตอบแทนกลับคืนมาในในรูปแบบของคำว่าโชคลาภของคุณนะคะคือมันไม่เหนื่อยสูญเปล่าอ่ะความความเหนื่อยของคุณมันไม่สูญเปล่านั่นเองความพยายามของคุณมันไม่มันไม่สูญเปล่านั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในเรื่องของการขอขมากันบ้าง อ่ะเรามาดูในเรื่องของการขอขมากรรมนะคะขอขมากรรมก็คือขอขมาองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์นะคะของคุณนะเอ่อจะมี บทสวดนะคะสิ่งแรกคือเปิดบทสวดก่อนแล้วกันเนาะบทสวดนี่คือหรือขอขมากรรมนะคะจะมีบทขององค์พระพิฆเนศนะคะพระศิวะพระแม่อุมาพระขันธกุมารนะคะ แล้วก็เป็นบท เอ่อของพระนเรศวรมหาราชนะคะ เสด็จพ่อรอห้าแล้วก็เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรด้วยเช่นกันแล้วก็มีองค์พญาครุฑนะคะให้คุณหาบทสวดแล้วก็เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยนะคะวันใดก็ได้นะคะขอให้แบบเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเปิดฟังได้เลยนะคะไหว้นี่คือไหว้แบบหนึ่งเดือนไหว้แค่สองครั้งนะคะแต่การในเข้าคอร์สของนีน่าน่ะจะให้ลูกศิษย์ไหว้ทั้งหมดหกเดือนถ้าจบหกเดือนคือจบคอร์สก็คือค่อยเข้าคอร์สใหม่ของคุณเองก็แค่หกเดือนก็พอเช่นกันหรือบางคนอาจจะบอกว่าไม่หกเดือนได้ไหมก็แล้วแต่อยู่กับความสะดวกของเรานะคะ หันหน้าไปทางทิศเหนือหรือว่า หันหน้าเข้าหิ้งพระได้ไหว้ในบ้านเนาะไหว้ทุกวันที่สิบเก้านะคะเวลา สิบโมงเช้าแล้วก็วันที่ยี่สิบนะคะเวลาตีหนึ่งบางคนถามว่าเปลี่ยนเวลาได้ไหมไม่สามารถเปลี่ยนได้เพราะว่าเทวดาหรือเจ้ากรรมนายเวรของคุณเขาระบุมาแบบนั้นมันไม่ได้ขึ้นกับนีน่าเป็นคนระบุเวลาให้นะคะไม่ได้ระบุวันให้แต่ท่านระบุมาให้คุณเองเพราะฉะนั้นคุณก็ขึ้นอยู่กับคุณเองแล้วกันเนาะว่าไหว้ได้หรือเปล่านะคะถ้าไหว้ไม่ได้ก็คือไม่ต้องไหว้นะคะโอเคตามนั้นนะ ของที่ต้องเตรียมนะคะ มีเงินนะคะ เอาเงินก่อนนะ เงินจำนวน ยี่สิบแปด บาทนะคะ ยี่สิบแปด บาทนะ คือเตรียม สองชุดนะคะ สิบเก้า กับ ยี่สิบ ใช่ไหมที่ไหว้นะคะ ของไหว้ก็คือเตรียมเหมือนกัน ทำเป็น สอง ชุด นะ เงิน ยี่สิบแปด บาทนะคะ ธูป สิบหก ดอกเทียน สอง เล่มนะคะ น้ำ หนึ่ง ขวดนม หนึ่ง กล่องน้ำผลไม้นะคะ แล้วก็ดอกไม้นะคะ ให้เป็นดอกไม้เนี่ยโทนสีชมพูสีเหลืองนะคะ หรือดอกดาวเรืองก็ได้นะคะ ผลไม้เอากี่อย่างก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นข้าวสารนะคะ หนึ่งถุงนะคะ ข้าวสารหรือว่าเป็นข้าวสวยข้าวสุกก็ได้ได้หมดเลย แล้วก็ เครื่องประดับอีกหนึ่งชุดนะคะ ไหว้วันที่ สิบเก้า เสร็จเอามาไหว้วันที่ ยี่สิบ ได้ แล้วคุณก็เอาไปใส่ใส่ได้เป็นปกตินะคะ อ่า คุณก็เตรียมตัวเวลาดังกล่าวนะคะ พอถึงเวลาที่ต้องไหว้นะคะ ช่วงประมาณตีหนึ่งนะคะ หรือ สิบโมงเช้าก็ตาม คุณก็ สวดมนต์ก่อนนะคะ บทนะโมสามจบ อรหังสัมมาอิติปิโสนะคะ หรือว่าบทอื่นๆก็ได้ที่คุณสวดเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ พอสวดเสร็จนะคะ คุณก็แค่ยกบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ เจ้ากรรมนายเวรของคุณ เจ้ากรรมนายเวรของคุณเขาเกิดมาเป็นผู้ชายนะคะ อายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี ในสมัยของพระนเรศวรมหาราชแล้วนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ คุณก็สวดมนต์เสร็จนะ สวดมนต์ยกบุญเสร็จเรียบร้อย คุณก็แค่ถวายของไหว้ ถวายของไหว้เสร็จ คุณก็โอเคถวายของไหว้เสร็จคุณก็แบบค่อยขอพรท่านขอในขอในที่ไม่เกินบุญของตัวเองนะคะ ขอขอพรเสร็จก็ลาของถวายเสสังมังคลายาจะมีแต่ว่ารอให้ธูปเทียนดับก่อนแล้วค่อยลาของแล้วก็ของกินเอามาไหว้เอ่อของกินที่คุณไหว้เสร็จก็คือเอามารับประทานเองได้เลย แค่นี้ค่ะ จบประมาณนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะก็คืออย่าลืมนะคะ การรักษาศีลห้าครบมันจะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้ทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็สุจริตในหน้าที่ของตัวเองนะคะ บ๊ายบาย